สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมช่อง DexTer นะครับ ก็ช่องเก่านะพี่ ช่องเก่าก็เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะพี่ ผมย้ายบัญชีแล้วมัน ผู้ติดตามไม่มานะ อ่ะ ก็ช่องเดิมนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะ เอฟ ซี เก่านะพี่ หรือว่าทั้งเก่าทั้งทั้งใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้พี่ๆทุกท่านรับชมนะ เป็นรุ่น เฮงตลอดกาลนะครับ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หนุมาน จัดสร้างโดย พี่ป้อมสกลนครนะครับ อ่ะ ร้อนแรงมากนะพี่ ตอนนี้นะ งานพรีเมียมนะครับ แกะบล็อกโดยช่างบอยบางกะดีนะพี่ รายการนี้ก็เป็นรายการที่แปดนะ ลงยาโดย ช่างสาวนะครับ สอมงคลศิลป์นะ กับช่างเอ่งนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นโรงงาน ลงยาที่ สากลยอมรับนะครับ สำหรับชาวต่างชาตินะ โด่งดังมากนะครับ โรงงานลงยานี้ แล้วก็คนแกะบล็อกนะพี่ แกะบล็อกดังมาหลายรุ่นแล้วนะครับ คนนี้นะ สำหรับพี่บอยบางกะดีนะ แล้วก็ผู้สร้างนะครับ พี่ป้อมสกลนครนะพี่ สร้างมาแล้วก็ต้องกล้าซื้อคืนนะครับ เขาตั้งรับนะ ราคาจอง สามหมื่น บาทนะ แต่ว่าตอนนี้นะพี่ ราคาเกือบแสนแล้วพี่ ไม่ต่ำกว่า หกหมื่น บาทแน่นอนนะครับ สำหรับยกลังนะ นี้ผมก็ซื้อบวกมานะครับ อ่า แต่ว่างานสวยมากๆครับพี่ ต้องยอมรับนะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะ สนใจ บูชาวัตถุมงคลนะครับ แอดไลน์ผมมาได้นะครับ ตามนี้นะ อ่า ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ เน้นย้ำนะ <coughs> วันนี้ก็จะมาให้ชมนะพี่ รายการเป็นรายการยกลังนะครับ แล้วก็ชุดกรรมการนะ แล้วก็เป็นชุดตัวแจกยกลังนะครับ สมนาคุณยกลังนะ นี่นะ กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่างจากชุดกรรมการนะพี่ รับพระห้าเหรียญนะ สองชุดนี้นะ รับพระ อันนี้มีห้าเหรียญ อันนี้มีห้าเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นซีนเดิมๆนะพี่ ส่วนรายการนี้นะ เป็นรายการจองที่แปดนะครับ รายการจองที่แปดเป็นเนื้อซุปเปอร์ซาตินนะ ลงยาหน้าหลังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะพี่ว่า ผมจะได้เลขอะไรนะพี่ เดี๋ยวไปชมความสวยงามของเหรียญพุทธศิลป์แห่งยุคนี้นะครับ อ่ะ ต้องบอกก่อนนะพี่รุ่นนี้นะ ผมว่าอนาคตขึ้นเป็นพระหลักแน่นอนครับ สายหลวงพ่อพัฒน์นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะพี่ อ่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ บังให้ เฮ้ย นี่ครับพี่ตัวอย่างเหรียญนะ รายการนี้เป็นรายการจองนะครับ หมายเลขโค้ด นี่นะพี่ลงยาหลังแบบนี้นะ ดูด้านหน้าครับโอ้โห สวยจัดเลยพี่ สวยทะลุซีนนะ เนื้อปากก้าซาตินนะ หนุมานนะพี่ประมาณนี้นะครับ กล้องผมมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะพี่นี่ ไม่ได้ตัดซีนนะเดี๋ยวผมเอาเอาออกมาให้ดูนะครับ เอาออกมาให้ชมนะ นี่ครับพี่ โหพี่ลงยาแบบสุดมากนะ แล้วเหรียญใหญ่นะพี่เหรียญใหญ่นะปั๊มหนานะครับต้นทุนสูงนะพี่ งานแบบนี้นะครับต้นทุนสูงนะ ต้นทุนในการจัดสร้างนะพี่ โหดูหนุมานนะหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ หนุมานนะพี่รุ่นเฮงตลอดกาลนะครับ นั่งพานนะพี่ ลงยาแบบช่ำๆนะ ลงยาโหพี่ ต้องขออภัยหากกล้องไม่ชัดนะ เพราะว่ากล้องผมไม่ค่อยดีนะครับ ตัวอย่างเหรียญก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการจองที่แปดนะ ในลังยังมีเซอร์ไพรส์อีกเพียบนะพี่รุ่นนี้นะ บอกเลย เก็บได้รีบเก็บนะครับอนาคตนะพี่ราคาไปไกลแน่นอน หมายเลขโค้ดสองหนึ่งพี่ สร้างน้อยนะครับ รุ่นนี้นะแค่ร้อย ไม่ถึงสองร้อยลังนะไม่แน่ใจนะพี่ร้อยเจ็ดสิบหรือว่า ยังไงนะ แต่ว่ารายการนี้สร้างหนึ่งหกแปดนะครับ ร้อยหกสิบแปดเหรียญเท่านั้นนะบนโลก เนื้อปากกาลมซาติน ต่อโค้ดภาษาจีนเนี่ยนะพี่ตรงนี้นะ ต่อโค้ดภาษาจีนด้วยนะครับ ด้านหลังก็เป็นหนุมานเชิญธงนะพี่ หนุมานเชิญธงนะ ลงยาทุ่มท่วมครับ นี่แค่เหรียญแรกนะพี่ นี่แค่เหรียญแรกนะ อ่า เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ว่า จะมีชุดไหนบ้างนะ ผมก็ได้มาสองเหรียญนะพี่ จองมาสองเหรียญ ไม่ได้ราคาจองนะ ซื้อบวกมาครับ ไปชมกันต่ออีกเหรียญมี หมายเลขโค้ดหนึ่งสี่แปด เหมือนเดิมนะพี่เนื้อปากก้า รายการที่แปด สวยทุกเหรียญนะครับ รุ่นนี้นะ พุทธศิลป์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะพี่ วิธีดีนะครับ ปลุกเสกสองวาระนะ ถวายชัดเจนนะครับ สร้างเขาเรียกว่าสร้างเอาชื่อนะครับพี่ สร้างผลงานออกมาแบบนี้นะ ไม่ได้สร้างเอาตังค์อย่างเดียวนะครับ มีผลงานหลายรุ่นนะพี่ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ อันนี้เป็นรายการตัวแจกยกลังนะ รับพระห้าเหรียญ สำหรับทีมงานนี้นะครับ พี่ป้อมสกลนครนะพี่ สร้างพระลังละแสนมาหลายรุ่นแล้วนะ ไปชมกันเลยนะครับ รับพระห้าเหรียญนะพี่ หนึ่งชุดนะ ชุดแจกยกลังนะครับ ก็จะมีรายการที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม แล้วก็ราย รายการที่สิบสามนะพี่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไปชมกันเลยนะ ปังห้อย โอ้โหย รายการนี้นะพี่ เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะพี่ลงยาลายธงชาติ สุดอีกแล้วครับพี่ สุดอีกแล้วเหรียญนี้ โหพี่ลงยาทุ่มๆแบบนี้นะ ยาอย่างฉ่ำเลยนะ ไม่มีเลอะ ไม่มีเปื้อน ไม่มีเปื้อนนะครับ ปังเข้าไป โอ้โหย เฮ้ยพี่ หมายเลขโค้ดอะไรเนี่ย เลขตัวเดียวนะพี่ เหรียญนี้นะ หมายเลขโค้ดสี่หรือแปดเนี่ย น่าจะสี่นะพี่ หมายเลขโค้ดเลขสี่ตัวเดียวนะ เนื้อเงินนะพี่ เนื้อเงินลงยาลายธงชาตินะ โอ้โหพี่ พุทธศิลป์นี่อย่างสุดเลยนะ อนาคตนะพี่ มูลค่านะ ผมบอกเลยนะพี่ สูงแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะ ถ้าติดเป็นพระหลักนะ สร้างออกมาแบบนี้นะพี่ ผมว่าติดพระหลักแน่นอนนะ ประมาณไม่ถึงเดือนนะพี่ ผมว่าลังละแสนต้องมีนะครับ ด้านหลัง ด้านบนเป็นพระพุทธนะพี่ นี่ครับ สีหน้าแววตาหลวงปู่นะพี่ ชัดเจนนะ ลงยาแบบฉ่ำๆนะพี่ สวยๆแบบนี้นะครับ พุทธศิลป์ สุดยอดครับพี่ รุ่นนี้ ส่องได้ทั้งวันนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ไปต่อเลยครับพี่ แบบนี้ส่องได้ทั้งวันนะพี่ ส่องได้ทั้งวันนะครับ ปังห้อย รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะพี่ เนื้อทองทิพย์ หน้ากากเงินนะครับ ด้านหลังก็เงินนะพี่ หนุมานด้านหลังหน้ากากเงินนะ เงินแท้นะ หมายเลขโค้ดเจ็ดสองรวมได้เก้านะพี่ โหพี่ดูครับ พุทธศิลป์ยุคนี้ครับพี่ ลงยาแบบสวยมากนะพี่รุ่นนี้นะครับ บล็อกก็คมนะพี่ เนื้อทองทิพย์ลมซาตินลงยาฟ้านะพี่ ลงยาน้ำเงินนะ ติดหน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงินแท้นะพี่อันนี้นะ ลงยาจีวรครับ รุ่นเฮงตลอดกาลนะพี่ รุ่นนี้นะ ดูหนุมานครับ รายละเอียดเยอะมากนะพี่ รุ่นนี้นะ ต้องบอกเลยนะ การสร้างผลงานให้ออกมาแบบนี้นะ สวยคมแบบนี้นะพี่ ค่อนข้างจะยากเลยนะ ยากมากนะครับ เพราะว่ารายละเอียดเหรียญมันเยอะนะพี่ รายละเอียดเหรียญมันเยอะนะครับ แบบนี้นะ ไม่มีใครเขาสร้างกันหรอกครับพี่ โห สร้างออกมาแบบนี้นะ แล้วราคาไม่ไม่สูงเวอร์ด้วยนะ ไม่มีการปั่นราคานะครับ ราคาก็เป็นไปตามกลไกการตลาดนะนะพี่ ยิ่งพระเปลี่ยนมือบ่อยก็ราคาก็ยิ่งมูลค่าก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับ ตามกลไกของตลาดนะพี่ ถ้าพระเปลี่ยนมือบ่อยนะ อ่ะ ไปชมกันนะพี่ รายการที่สิบสามนะ รายการนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อชุบเงินนะครับ ลงยาแดงนะ ทั้งหมดเลยนะ รายการที่สิบสามนะครับ เนื้อชุบเงินนะพี่ ลงยาแดง หมายเลขโค้ดสี่ศูนย์แปด นี่ครับ นี่ครับพี่ ลงยาแดงแบบนี้นะครับ ลงยาจีวรนะ อันนี้เป็นเนื้อชุบเงินหรือว่ากระไหล่เงินชุบเงินนะพี่ เนื้อชุบเงินนะครับ อ่ะ ก็มีซีลเดิมอยู่นะพี่ มีซีลเดิมอยู่นะ นี่นะครับ ซีลเดิมสำหรับซีลเดิมผมขอเก็บไว้ก่อนนะ สำหรับรายการที่สิบสามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรายการต่อไปนะพี่ เป็นชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการนะพี่ เดี๋ยวไปชมกันครับ ว่าจะได้เหรียญแบบไหนนะ ได้เลขอะไรนะครับ ร้อนแรงมากนะพี่ ชุดนี้นะ มีการซื้อขายนะพี่ สี่ถึงสี่พันถึงห้าพันบาทนะครับ จะแกะให้ดูชุดเดียวนะพี่ รับพระห้าเหรียญนะครับ ชุดกรรมการนะ ชุดกรรมการกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ รับพระห้าเหรียญ แต่ละหน้ากล่องก็จะมีรายการเขียนบอกนะพี่ ว่า เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง ถึง เก้าจุดห้า นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะพี่ เดี๋ยวไปชมรายการที่รายการแรกครับ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ อ่า สำหรับพี่ท่านใดนะพี่สนใจบูชาวัตถุมงคลนะครับ แอดไลน์ผมมาสอบถามได้นะพี่ ไลน์ตามนี้นะครับ หรือว่าจะ Facebook ก็ได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ มีไลฟ์สดหน้า Facebook นะพี่ หรือว่าจะเป็นหน้าเพจนะครับ อ่ะ ไปครับพี่ รายการนี้นะพี่ เป็นเนื้อนวะนะครับ โอ้โหพี่หมายเลขโค้ดนึกว่าตองนะ โอ้โหหมายเลขโค้ดเกือบตองนะครับพี่ รายการนี้ รายการนี้นะพี่ เป็นเนื้อนวะนะ เนื้อนวะหน้ากาก หน้ากากฝาบาทนะครับ รายการนี้ หรือว่าหน้ากากชุบทองนะพี่ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องดูใบรายการอีกทีนะครับ ว่าเป็นหน้ากากชุบทองหรือว่าอะไรนะ หมายเลขโค้ดสองสองศูนย์นะครับ ตอกกรรมการนะพี่ ชัดเจนนะ นี่นะ ด้านหลังเป็นงานหน้ากากด้วยนะครับ เนื้อนวะนะ ต่อโค้ดภาษาจีนด้านบนนะพี่ เนื้อนวะ ลงยาสามสีนะพี่ เอ้ย ลงยาสี่สีนะ โหพี่ ดูผิวอย่างโหดเลยนะนวะรุ่นนี้ ผิวอย่างโหดพี่ ดำลุงนะ โอ้โห ผิวโคตรโหดเลยเหรียญนี้ เหรียญไม่มีตำหนินะพี่ ไม่มีด่าง ไม่มีดำเลยนะครับ ลงยาแบบฉ่ำๆโหดๆนะพี่ สร้างแบบนี้นะพี่ ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ อ่า พี่ก็เลือกดูเอานะพี่ สำหรับพระสายหลวงปู่พัดนะครับ ก็มีหลายรุ่นนะพี่ มีหลายรุ่นเยอะมาก พี่ๆก็เลือกเช่าบูชาเก็บตาม ศึกษาก่อนสะสมนะครับ เน้นย้ำนะพี่ทุกครั้งนะ ศึกษาก่อนสะสม รายการนี้เป็นเนื้อ สาม เค พี่ สาม เค พี่ นี่นะ โหพี่ มันอาจจะอยู่ในซีน มันอาจจะ เนี่ย อันนี้เป็นรอยซีนนะพี่ ถ้าเอาออกมานี่แบบ เงามากใสมาก เนื้อ สาม เค พี่ โอ้โห ดูด้านหน้านะ ลงยาเต็มสูบนะพี่ ลงยาหนุมานนะครับ สวยทุกเหรียญนะครับพี่ รุ่นนี้นะ เก็บได้รีบเก็บนะครับ ระวังจะตกขบวนนะพี่ อ่ะ ระวังจะตกขบวนนะครับ แล้วจะลองรู้งี้นะพี่ เพราะว่าราคามันจะขึ้นไปสูงนะครับ ขึ้นไปสูงพี่ก็เก็บกันไม่ไหวนะพี่ ตอนถูกๆไม่ยอมเก็บนะครับ ไปต่อพี่ รายการนี้นะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่ อัลปาก้าลมซาติน ปังเข้ามา เอ้ย ลงยาลายพรางพี่ รายการที่ เก้าจุดสาม โอ้โหพี่เหรียญนี้โคตรสวยเลยว่ะ ผมขอนี่ซีนออกมาได้ไหมเนี่ย โหพี่ ลงยาลายพรางนะพี่ อย่างสุดเลยพี่เหรียญนี้นะ สวยทุกเหรียญจริงๆนะพี่รุ่นนี้นะ สีหน้าแววตาหลวงปู่นะพี่ ชัดเจนนะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ หนุมานคู่นะ ด้านหลังเป็นหนุมานชนธงครับพี่ หมายเลขโค้ดหกสาม รวมได้เก้า หนุมานเชิญธงครับพี่ ตอกกรรมการนะครับ ชัดเจนนะ อ่ะ ไปชมกันต่อนะครับ ปังทำไม เฮ้ย เจอทีเด็ดอีกแล้วพี่ โอ้โห ลงยาเต็มๆแบบนี้ ลงยาเต็มๆแบบนี้ เนื้อปากก้าลมซาตินนะพี่ ลงยาเหลืองนะ ลงยาเหลือง ลงยาราชาวดีหนุมานนะครับ โอ้โห พี่เหรียญนี้โคตรสวยเลยอะ ถูกใจคนเกิดวันจันทร์เลยนะพี่ เหรียญนี้นะครับ หมายเลขโค้ดเก้าสอง ประมาณนี้ครับพี่ ประมาณนี้นะ อยู่ในซีนแสงมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ต้องเห็นเหรียญจริงนะพี่ อ่ะ ไปต่อเลยนะครับ ฝั่งห้อย รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองหรือเปล่า น่าจะเนื้อชุบทองนะพี่รายการนี้นะครับ หน้ากากเงินนะ ลงยาแดงแรงสุดนะครับ ลงยาแดงแรงสุดนะพี่ ลงยาราชาวดีหนุมานนะครับ สีหน้าแววตาหลวงปู่ชัดเจนนะพี่ นี่ครับหนุมานนะ ไม่มีเลอะไม่มีเปิดไม่มีเปื้อนนะครับ ลงยานะพี่ สีช่ำๆ ไม่ได้ระบายสีนะ สีแบบสีนี้เลยนะพี่ มาตรฐานสากลเลยนะครับ สีใสมากนะ สียาแบบใสมาก รายละเอียดเยอะมากนะพี่ หมายเลขโค้ดเก้าหนึ่ง นี่ครับ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะพี่ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะ ผมจะไปแกะรายการลุ้นนะครับ เดี๋ยวขอจัดเรียงก่อนนะพี่ ลังนี้นะครับ เป็นรายการลุ้นนะ อ่ะ สำหรับตัวอย่างเหรียญก็ประมาณนี้นะครับ สวยทุกเหรียญนะพี่ ผมบอกเลยนะครับ รุ่นนี้นะ ราคาหลักร้อยนะ อ่ะ สนใจก็แอดไลน์ผมมาสอบถามได้นะครับ แคปหน้าจอเหรียญไหนนะพี่ ก็ใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่นะพี่ ช่องเก่าผู้ติดตามก็พันกว่าคนนะครับ เนื่องจากเกิดปัญหานะพี่ ผมย้ายเป็นบัญชีแบรนด์นะ อ่า ผู้ติดตามก็เลยหายทั้งหมดนะครับ ผมยังเครียดอยู่เลยนะพี่ เอาตรงนะ ก็ใครชอบคลิปแนวนี้นะพี่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ครับ สวัสดีครับ